สวัสดีครับโกดังอัปเดต สเตชั่นวันนี้เราจะมารีวิวอันนี้แบรนด์ใหม่นะครับงาน USA ของเท็กซัสนะครับโรงงานเท็กซัสป้ายสีเขียวนะครับสำหรับรายการนี้จะเป็นรหัส T104 เป็น cotton blouse นะครับยังไงเดี๋ยวลองมารับชม พร้อมๆกัน
Lady Cotton Blouse จะเป็นเสื้อผ้าฝ้ายนะคะเป็น
เสื้อผ้าฝ้ายผู้หญิงนะครับ
งานผู้หญิงนี่ไม่เห็นนี่ตัวนี้ก็จะเป็นเชิ้ต
อย่างนี้นะเป็นเชิ้ตนะ
มีลูกเล่นนิดนึง
โยนมาข้างหน้าเลย
สีก็อย่างที่เห็นนะคะสด
ลองดูครับเดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเลย
อันนี้จะออกแฟชั่น มันก็จะเป็นงานแฟชั่นปนเชิ้ตนะคะ
แฟชั่นปนเชิ้ตลองดูครับ
ผ้า cotton เนี่ยนะคะเราแนะนำถ้าลูกค้าไปรีดเนี่ย มันจะสวยเหมือนของใหม่เลยบางทีมันก็จะมีป้ายติดมาด้วย
บางทีก็เป็นของตัดสต็อกมานะครับ
ของตัดสต็อกนี่นะคะ
อย่างนี้นะฮะมีป้ายห้อยมาเลย
ค่ะ จากแนวเชิ้ต
แบรนด์คงหลากหลายครับปนๆมานะฮะแบรนด์ห้างอะไรเงี้ยนะครับปนมา
อันนี้เป็นแฟชั่นนี่ค่ะตัวก็ขนาดก็กำลังใส่นะคะไม่เล็กไป นี่นะคะ อันนี้ก็แฟชั่น
คะลายคะสีคะแบบนะครับมีทั้งสีพื้นมีทั้งลายสกอตเป็นลายลายนะครับ ทั้งเชิ้ตและไม่เชิ้ตนะครับแต่เป็นผ้าคอตตอนทั้งหมด นี่นะครับ อันนี้
กระสอบนี้ป้ายค่อนข้างเยอะนะคะ
ก็เป็นของ outlet นะฮะตัดสต็อกมาด้วย
แต่ก็แล้วแต่กระสอบนะคะเดี๋ยวลูกค้าอย่าไปคาดหวังว่าจะต้องได้ป้ายเยอะทุกกระสอบนะคะ
มันไม่เป๊ะอย่างนี้ตลอดทุกกระสอบ
แล้วแต่กระสอบทางโกดังก็ไม่สามารถตอบได้
ก็ไปลุ้นเอาครับกระสอบไหนได้ป้ายห้อยเยอะก็ถือว่าโชคดีไป
กระสอบนี้เป็นกระสอบที่ลูกค้ามาจากจังหวัดอะไรนะคะกำแพงเพชรนะคะลูกค้ามาจากกำแพงเพชรเราก็เลยขอลูกค้าถ่ายเลยดูไปพร้อมๆกัน
อ๋อคือลูกนี้ลูกค้าซื้อแล้ว
ลูกค้าซื้อแล้วก็เลยขออนุญาตลูกค้า
อ๋อ เพราะเนื่องจากเพิ่งลงตู้วันนี้เสร็จนะมันเป็นแบรนด์ใหม่ด้วย
เพิ่ง ลงตัวโหตัวนี้สวยนะคะเนี่ยตัวนี้รีดแล้วเหมือนของใหม่เลย
ก็เลยต้องขอทำรีวิวเลย
ตัวนี้สามารถไปยิงป้ายเป็นของใหม่ได้เลยนะคะ ลูกค้าบางคนก็ไปลงแป้งแต่ถ้าถามว่าวิธีลงแป้งยังไงก็ไปถามอากูเอานะคะ YouTube
<laughs> ก็ต้องดูตาม YouTube Google นะฮะวิธีเยอะ
ค่ะ
หลากสีนะครับสังเกตนะฮะมาตั้งแต่สีขาวแล้วก็พวกสีสดสีออกเข้มมาหมดเลย
จำนวนชิ้นก็ไปดูที่ตามหน้าเว็บเหมือนกันนะคะว่าจำนวนชิ้นอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้ก็เป็นแฟชั่น
แต่โดยหลักการผ้าคอตตอนมันก็น่าจะมี 200-300 ชิ้นละมั้งผ้ามันบางๆอ่ะ
ประ มาณ200ปลาย
200 กว่าๆอยู่แล้ว
ๆตอนนี้เป็นตัวท็อปฮิตเลยเนี่ยพวกสกอตตัวใหญ่
สกอตตัวยาวสกอตเดรสนะฮะลักษณะสกอต
เป็นยืด
mini dress อะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้ก็วัยรุ่นตัวนี้นะฮะออกลายวัยรุ่น
ไม่ต้อง ก็เชิญเราแบบ
ทีนี้ในหลักการกระสอบผ้ามือสองนะครับไม่ว่าโรงงานไหนเกรดไหนก็ตามแต่มันก็จะมารวมกันทั้งหัวผ้าสวยกลางๆแล้วก็หางผ้าแล้วก็อาจจะแถมท้ายด้วยอัตราของเสียบ้างนะครับเช่น ผ้าเลอะหรือผ้าชำรุดเป็นไปได้นะครับในอัตราของเสียเราก็อยากจะให้ตีประเมินเป็นต้นทุนกันไว้ที่ 10% แต่โดยหลักการหลายๆกระสอบบางทีมันก็ไม่ถึงแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ที่จะเป็นของเสียนะครับ อันนี้เราก็ต้องคำนวณขึ้นมาเป็นต้นทุนไปด้วย เพราะนั้นเราไปทำงานตัวนี้ก็ไปคัดหัวผ้าขายราคาหนึ่งนะครับกลางๆก็อีกสักราคาหนึ่งส่วนหางๆก็ค่อยไปโละเอาหลายตัวร้อยทิ้งเลยอย่างนั้น นะฮะวิธีขายผ้ามือสองก็ต้องไปแบบนี้ครับง่ายๆ
ผ้าฝ้ายนี่ก็จะมีจุดดีคือใส่ได้ทุกฤดูกาลนะคะ อากาศร้อนก็ใส่ได้
มันก็เมืองร้อนนะประเทศไทยเราเมืองร้อนมันก็จะเหมาะกับไอ้พวกผ้าฝ้ายอย่างเงี้ยนะฮะผ้าบางๆ
เออ
แต่สำคัญนะครับอันนี้จะขายให้ดูมีราคาต้องไปรีดนะครับ
ต้องรีดเลยใครอยากรีดก็จะได้ขายเร็ว
แนะนำเลยว่าต้องรีดครับผ้าฝ้ายแล้วมันจะดูมีราคามากขึ้นอีกเยอะเลย
นี่ก็เป็นกระดุมมุกนะคะ
อ๋อกระดุมมุกก็ได้ราคาหน่อยอย่างเงี้ยนะฮะ ไปรีดแล้วก็แขวนขายก็กระดุมมุกก็ทำราคาได้นะครับตัวเป็นร้อยอ่ะ ดูนะครับหลากสีเลยนะครับ สภาพงานเท่าที่ดูตอนนี้โดยรวมๆนะครับก็ออกมาค่อนข้างใหม่ก็เยอะ ไม่ค่อยเจองานเลอะเท่าไหร่นะครับตัวนี้สวยนะไหนดูดิมีงาน handmade ด้วย โอ้ตัวนี้ได้ราคานะเนี่ยสวยดิ ทำสวยกระดุมมุกด้วย อ๋อแต่ไม่ใช่เป็นมุกงั้นแต่เป็นกระดุมแป๊ก ไปคัดขายเอานะครับอันไหนมันแหลมๆโดนๆหัวผ้าเราก็ดีดเลย นะฮะทำราคาสูงหน่อยกลางๆก็ราคาลงมาไม่กี่สิบ หลังๆหางๆก็ไปเลยครับ3ตัว4ตัวร้อยทิ้งได้เลย อย่างเงี้ยฮะขายไม่ยาก ส่วนใหญ่ป้ายห้อยเยอะนะครับกระสอบนี้ถือว่าแจ็คพอตเหมือนกันนะเห็นป้ายห้อยเพียบเลย ไซส์ก็โอเคนะครับไซส์ดูแล้วไม่เจอใหญ่ยักษ์เลยนะฮะส่วนใหญ่ไซส์กลางๆ ขายบ้านเราสบายเลยไซส์อย่างนี้ ตัวนั้นเลอะไหมไหนดูคอเลอะไหมจะให้ดูเป็นตัวอย่างเหลืองป่ะ อย่างเงี้ยผ้าเลอะมันจะมาเห็นไหมอันนี้คอเหลืองๆหน่อยอย่างนี้นะฮะถ้าซักทำความสะอาดได้ก็ซักไปซักไม่ได้ก็ตีเป็นอัตราของเสียทิ้งไปเลยเป็นผ้าขี้ริ้วไปเลย นะลายเพียบเลย ครับตัวนี้ก็ออกวินเทจเลยนะฮะลายดอกป้ายห้อยอยู่เลยกี่เหรียญนี่9เหรียญกว่าเกือบ10เหรียญ นะมีป้ายห้อยเยอะเลย แสดงว่ากระสอบนี้ได้ของตัดล็อตเยอะ นะมาลื้อขึ้นมาเลย ลื้อมาโอ้เห็นป้ายห้อยเยอะเลย
มาก
เพียบเลยป้ายห้อยนี่ดูเลยเนอะ
เยอะมาก
นี่ทั้งนั้นเลย
เกินครึ่งอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้ Hollister นะเนี่ยอย่างเงี้ยครับ อันนี้ครับแบรนด์เนมตัวนี้ Hollister นี่เมื่อ 2-3 ปีก่อนนี่ดาราฮอลลีวูดเขาจะใส่กันนะฮะแบรนด์นี้แพงเลยนะครับ อย่างเงี้ยเลอะอันนี้ผมตีเป็นผ้าขี้ริ้วเลยเนี่ยเหลืองๆเงี้ยไม่ต้องซักแล้ว ทิ้งเลย นะฮะเห็นไหมฮะเหลืองเลอะอย่างนี้อันนี้ถือว่าเป็นอัตราของเสียไปเลย มองแล้วกระสอบรายการนี้คัดขายทำราคาไม่ยากครับ ถ้าไม่เน้นขายราคาสูงจนเกินไปก็ของออกไม่ลำบากครับ อันนี้ก็จะเป็นไอเดียแบบดีไซน์นะ แนวผูกแนวอะไร อย่างนี้เนี่ยมีป้ายมีอะไรมาเต็ม
นะคะ
นี่โอ้โหนี่ตั้ง24เหรียญกว่านะแพงนะเนี่ยตัวเนี้ย คูณ30กว่าเข้าไปเท่าไหร่แล้วอ่ะ
โอเคเนาะสำหรับรหัสนี้
ได้ไหมไหนลองลื้อข้างล่างกองตรงนั้นทบขึ้นมาดิให้ดูเห็นข้างล่างเลย เนี่ยยกโปะขึ้นมาเลย นะฮะดูกันถึงก้นไปเลยเนี่ย ตัวนี้น่ารักดีแนวฮาวาย ลื้อขึ้นมาเนี่ย โอ้นี่ป้ายห้อยอีกแล้ว
หมัดเยอะอะ
นะ ลูกนี้ถือว่าได้ผ้ามือหนึ่งเพียบเลยนะ แทบจะไม่ใช่มือสองเลยได้ป้ายห้อยเต็มเลย
ไม่ค่อยเยอะแล้ว
ตัดสต็อกมานะ
สีสด
สีมันสดดี แล้ว ลื้อตรงนู้นขึ้นมาทบขึ้นมาดิ เนี่ยโปะขึ้นมาเลย
โอเคเนาะรหัสนี้
โอเคเนาะเอาละโดยรวมครับนี่คือภาพรวมของรหัส104ใช่ไหม
ค่ะ104 Lady Cotton Blouse
T104 นะ ครับ Lady Cotton Blouse นะครับท่านใดที่ชื่นชอบผ้าในรายการอย่างนี้ก็ลองดูที่หน้าเว็บนะครับ www.update-station.com
มาใส่ถุงนะคะ
สงสัยเพิ่มเติมก็ลองดูโทรเช็คได้นะครับ
เปิดหนังต่อนะ
เบอร์โทรกับ ID Line ก็จะลงไว้ที่ใต้โพสต์วิดีโอนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับสวัสดีครับ
ใส่ถุงลูกค้าลูก ร้อนเลยจะเปิดหนังต่อ